สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ MRT สวนลุมพินีนะครับก็นี่เดี๋ยวเราจะออกไปที่ประตู 3 นะครับถนนวิทยุสวนลุมพินีด้านถนนวิทยุนะครับก็เดี๋ยวออกไปด้านนอกกันดีกว่านะครับนี่ ประตู 3 นะครับ ด้านหน้า MRT ลุมพินีเลยครับอยู่ที่ประตู 3 นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเดินย้อนไปด้านนี้ เพื่อที่จะไป ที่เราจะมาในวันนี้นะครับ อ๋อนี่เขามีแบบว่าสถานทูตต่างๆอยู่ฝั่งด้านนี้เต็มเลยเนี่ย สถานทูตออสเตรเลียสถานทูตอะไรแบบนี้นะครับไปเดี๋ยวเราเดินไปฝั่งด้านนู้นกันก็จะมี ด้านข้างของเรานี้จะเป็นบริเวณของสวนลุมพินีนะครับ นี่เลยทุกคนสถานที่ที่เราจะพามาอยู่ด้านหน้าของเราแล้วนะครับ โอ้เห็นไกลๆทุกคนคงงงว่าพามาที่ไหน ตรงนี้คือ บริเวณ เลี้ยวซ้ายราชดำริตรงไปเป็นเพชรบุรีนะครับแล้วก็เพลินจิตนะครับ นี่ไงอยู่ด้านหน้าของเรา สะพานเขียวนั่นเอง ที่คนเขาจะมาถ่ายรูปกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปด้านบนนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะของสะพานเขียวตรงนี้ คือเนี่ยก็จะได้รับการแบบว่า <laughs> โด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตว่าแบบเหมือนญี่ปุ่นนะครับเราก็จะมาดูกันว่าสะพานนี้เหมือนญี่ปุ่นอย่างไร โอ้ ตอนนี้คือที่เรามาเนี่ยก็ แดดก็ยังมีอยู่นะแต่ว่ามันไม่ร้อนนะเพราะตอนนี้ช่วงนี้อากาศเย็นๆสบายๆนะครับ ดูบรรยากาศ โอ้ยใต้ต้นไม้ร่มเย็น เนี่ยถ้าสมมติว่ามาตอนเย็นนะเขาจะมีไฟเปิดสวยอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นช่วงกลางวันอยู่ เดี๋ยว ให้ดูฝั่งด้านนี้ โอ้ มีรถ เนี่ยคือฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นสวนลุมพินีนะครับเนี่ย ด้านนึงคือเราเดินมาจากทางMRT สวนลุมนะครับ บรรยากาศแบบ โอเคอยู่ เนี่ย เขาก็จะมาเดินกันแบบนี้แหละ มาเดินดูบรรยากาศ ใช่ มีเลนปั่นจักรยานด้วย เป็นแบบ ออกมาจากสวนลุมแล้วก็เอามาปั่นจักรยานบนสะพานเขียวตรงนี้นะครับฮู้ ด้านนี้ <laughs> ถ้าใจเหมือนญี่ปุ่นอีกนิดนึงนะ เสาไฟตรงนี้ต้องเอาออกนะ เนี่ย เสาไฟสายไฟถ้าเอาเสาไฟตรงนี้ออกอะสวยมากเลย โอ้ดูดิ นี่ เราเดินมาตรงนี้ได้ด้วย นี่นะครับเขาก็จะแบบ มีทางจักรยานให้ด้วย สามารถที่จะมาปั่นจักรยานเล่นได้ เดี๋ยวไปเดินดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ยลมเย็นมาก อยู่ใต้ต้นไม้ สะพานเขียว อันนี้ทางคนอันนั้นทางจักรยานนะครับ คนก็จะมาเดินเล่นแบบ บรรยากาศเย็นๆ อ่ะที่เขาบอกว่ามันเหมือนญี่ปุ่น คนก็จะมาถ่ายลง YouTube ถ่ายลง TikTok อะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะครับว่าแบบด้านนี้สวย อ๋อมันก็ต้องมาเดินแบบนี้แหละ ตอนเย็นคนจะมาออกกำลังกายเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอีกไม่นานเดี๋ยวคนก็จะเริ่มมาออกกำลังกายกันเยอะละ โอ้โห บรรยากาศก็ <laughs> ประมาณนี้อุ้ยไกลเหมือนกันนะเดินไปถึงนู่นเลยอ่ะ ดู เดี๋ยวเราไปเดินดู บรรยากาศว่าเป็นอย่างไรนี่ มี <laughs> โอ้ เสาไฟโผล่กลางตรงนี้เลย ถ้าไม่มีเสาไฟนี่ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าไม่มีเสาไฟตรงกลางเนี่ยแล้วก็เป็นทางยาวไปเนี่ย มันก็จะเหมือนถนนเส้นหนึ่งเลย อยู่ด้านบนด้านล่างก็เป็นถนนนะครับเป็นหมู่บ้านคนเป็นบ้านคน โอ้ยไกลเหมือนกันนะ เนี่ยยาว คือทุกคนสามารถที่จะมาเดินถ่ายรูปกันได้นะ เนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นๆดูบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยว ไปถ่ายรูปกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โหต้นไม้ตรงนี้ ร่มรื่นเนี่ยตรงเนี้ยสวยดี บรรยากาศดี ถ่ายรูปตรงนี้ นี่ ถ่ายมุมนี้เลย ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูบรรยากาศนะครับว่า มีอะไรอีกนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวให้ทุกคนดู ไป โอ้บรรยากาศดีอยู่นะก็จะเป็นแบบว่า เนี่ยมาออกกำลังกายตอนเย็นนะครับมาปั่นจักรยานก็จะให้บรรยากาศแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ <laughs> ที่เขาพูดกันในอินเทอร์เน็ตนะ โอ้ ไป เดินดู ตอนนี้เราเดินมาแบบว่าใกล้สุดทางฝั่งด้านนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตรงบริเวณสุดทางเดินกันว่ามีอะไรให้เราแบบดูกันอีกนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้เนี่ย บรรยากาศ ดีมากเลย ดูท้องฟ้าอันนั้นคือ หมอกนะ <laughs> กรุงเทพมหานครมีหมอก หมอกและควันจางๆ หมอกและควันบางๆดูแบบเต็มเลยนะฝั่งด้านนู้น ดี โอ้ มีแบบ คนก็ แบบมาเดินถ่ายรูปกันเรื่อยๆนะ มีแบบว่าแต่งชุดญี่ปุ่นมีแต่งชุดแบบว่าสไตล์เด็กญี่ปุ่นมาด้วยนะเมื่อสักครู่เดินผ่านไปเอาเฮ้ยโอ้โหมีถือตุ๊กตาถือ prop แบบโอ้โหเต็มที่เลย นี่นะครับทุกคน เนี่ยบรรยากาศตรงนี้ก็ สวยๆเป็นต้นไม้เป็นร่มรื่น ไปดูด้านนี้ โอ้ โห เนี่ย ประมาณด้านนี้โอ้ด้านนู้นก็มีนะมันยังแบบยาวไปถึงนู้นเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า ขึ้นตรงด้านบนเนี่ยจะมีอะไรอีกนะครับ อยู่ด้านนี้ อ๋อนี่ไง อ๋อนี่ก็จะเป็นแบบสะพานลอย ข้ามทาง เดินขึ้นไปดูนิดนึง ด้านหน้าของเรานี้ไปทางสวนเบญจกิติแล้วนะครับ คือเราสามารถที่จะเดินจากสวนลุมพินีนะครับมาที่สวนเบญได้ อันนี้ก็จะเป็นทางลง สวนเบญจกิติ โอ้ อันนี้ก็จะร่มรื่นเหมือนกันนะ โอ้นี่เขาก็จะแบบว่า เดิน ลงไปฝั่งด้านนี้แล้วก็เข้าไปทางสวนเบญ อ๋อ นี่อยู่ริมน้ำด้วยทุกคนบรรยากาศ ดีนะชิวๆ พามาเดินดูบรรยากาศกัน บรรยากาศริมน้ำ นี่ เนี่ย บรรยากาศริมน้ำของไทยอู้ถ้าแบบ คลองสวยๆทำเป็นคลองสวยๆนะ ไม่แพ้คลององอ่างเลยเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ นี่เดิน ชิลมาก โห แต่ว่าตรงนี้ก็ แบบปรับปรุงให้มันเป็นคลองสวยๆมานั่งพักผ่อนมาปรับปั่นจักรยานอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ อันนี้ได้เลย เป็นทางจักรยานบวกด้วย ทางคนเดินเนอะร่มรื่นมาก อู้ เดี๋ยวเรามาเดินเล่นกันบริเวณฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นฝั่งของ สวนเบญจกิตินะฮะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ โอ้ เนี่ย โอ้โห ทางแบบ สะพานเขียวยาว ยาวมาก ยาวไปถึงนู้นเลย อยู่ริมน้ำนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ ทุกคน อันนี้คือบรรยากาศทั้งหมดที่เราพาไปเดินชมนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินย้อนกลับไปที่เดิมนะ เพื่อที่จะลง จากสะพานเขียวตรงเนี้ย ไป รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีลุมพินีนะครับ โอ้ บรรยากาศตอนนี้ก็ มีแดดแต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแบบอากาศยังเย็นๆอยู่ สำหรับกรุงเทพมหานคร ถ้าใครอยากที่จะ มาถ่ายรูปเนี่ยก็มาได้เลยนะเนี่ย เขามีเต้น TikTok กันอยู่ด้านหน้าด้วยนะ ดูบรรยากาศ โอ้ น่าจะถ่าย TikTok กันนะ โอ้บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบาย ไป เย็น ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินลงฝั่งด้านนี้นะอันนี้จะเป็นทางลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่สถานีลุมพินีด้านนี้มีแบบ เป็นคลองอยู่ด้านนี้ นี่เลย เนี่ย มีถนนตรงนี้จะเป็นถนนวิทยุนะครับ แล้วก็เดินย้อนกลับไปที่เดิมนะครับเพื่อที่จะไปดูบรรยากาศ เนี่ยทางเดินกลับไปก็จะกลับไปที่สวนลุมพินีกันนะครับ ตอนนี้เราเดินจากสะพานเขียวนะครับแล้วก็เดินมาประมาณ10 นาทีนะครับมาถึงที่MRT BL 25 ลุมพินีแล้วนะครับอยู่ที่ประตู3เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในเพื่อที่จะกลับกันแล้วนะครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ